That I've gotta do, so I'm not crying.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม ที่อยู่ในมือตอนนี้เป็นเจ้า Samsung Galaxy Note เก้า ครับ วันนี้จะมาลองเล่นเกมให้ดูนะครับว่าเออได้ประมาณไหนบ้าง ก็เล่นครั้งนี้ผมจะเล่นผ่านตัวเกม Launcher ของ Samsung นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้เร่งความเร็วเกม แล้วก็รวบรวมแอปเกมมาไว้ในที่เดียวกัน แล้วก็ ปิดการแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนาะโอเค ครั้งนี้ผมเล่นเกม ROV นะครับ เกมหน้าผมจะเล่น พับ จี Mobile ก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ยผมเล่นอีกเล่นเล่นแล้วเกมหนึ่ง ตอนแรกว่าจะอัดคลิป แต่บังเอิญลืมกดอัดคลิปครับ ก็เลยต้องเล่นให้มันจบแล้วก็มาเริ่มใหม่ เล่นครั้งนี้นะครับ ผมเล่นผ่านสัญญาณซิมมือถือเนาะของ ดี แท็ก ครับ โปร สิบ เมกไม่ลดสปีดโอเค เรามาดูตั้งค่าครับ ก็แน่นอนมีโหมด frame rate สูงนะครับ เปิดภาพ เอช ดี การแสดงผล Particle ผมปรับสุดหมด มา เรามาเริ่มกันเลยก็จอใหญ่เสียงดังฟังชัดครับ
We shall fight together on the battlefield.
ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะว่าหัดเล่นตัวเดียวครับ ซานิสตัวเดียวเลยเล่นตัวอื่นไม่เป็น <laughs> ก็สำหรับตัวเกม Launcher บน Samsung นะครับนะตรงนี้ก็จะมีล็อกหน้าจอสำหรับคนที่จะปล่อยบอทเล่น Ragnarok M เนาะ อาร์ โอ เอ็ม ก็สามารถปล่อยบอทได้โดยการล็อกหน้าจอได้ครับนะถ้าจะปลดล็อกก็ง่ายนิดเดียว แล้วก็มีตรงนี้เป็นเครื่องมือเกมเขา การแจ้งเตือนบล็อกขณะเล่นเกม คุณสมบัติขั้นสูง แล้วก็เป็นเสียง Dolby Atmos สำหรับเล่นเกมก็ได้ ให้เสียงมันดังขึ้น ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นล็อกปุ่มการนำทางอ่ะล็อกการสัมผัส ถ่ายภาพหน้าจอ ตัวนี้เป็นบันทึกวิดีโอครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น pop-up เราสามารถติ๊กเข้าไปแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นหน้าต่างเล็กๆ สามารถเล่นรอได้ระหว่างเล่นเกมจอใหญ่ครับ เล่นสะใจดี ก็เดี๋ยวสเปคเต็มผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ ก็ขออนุญาตทบทวนสเปคคร่าวๆแล้วกัน สำหรับเจ้า Note เก้า นะครับ ราคาเปิดตัว ราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ เป็นตัว Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนาะ มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ครับ หกจุดสี่ เป็นจอ สอง เค แต่ว่าเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้มันแสดงผลแบบ เต็ม สอง เค เลยไหม หรือว่าจะเอาแค่ Full เอช ดี ก็ได้ครับ ตัวนี้ CPU ให้มาเป็นของ Exynos นะครับ เก้าแปดหนึ่งศูนย์ ความเร็ว สองจุดศูนย์ เป็น แปด แกนนะครับ แล้วก็ จี พี ยู ก็จะเป็นของ Mali จี เจ็ดสิบสอง MP18 Ram ให้มา หก ROM ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แบตเตอรี่ให้มาขนาดใหญ่ สี่พัน มิลลิแอมป์ ก็มีชาร์จเร็วมาให้นะครับ จอก็โอเคครับ สวย เป็นจอโค้งนะครับ เป็นจอโค้ง แต่ว่าไม่ ไม่ได้โค้งจ๋าเหมือนตระกูล S เนาะ สำหรับเจ้าโน้ต ก็โค้งลงนิดนึง การติดฟงติดฟิล์มก็ หาติดได้ง่ายกว่าครับ แน่นอนครับผม เกิดทันเพื่อน แชบ ก็ frame rate นะครับ จะอยู่ที่ หกสิบ frame rate เดี๋ยวผมซูมเป็นจอเล็กให้แล้วกันครับผม ระหว่างนี้ขออนุญาตไป
Only the righteous will prevail.
อัพเวลก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ผมพร้อมที่จะลุยแล้วครับผม ก็ frame rate ไม่ ไม่ได้นิ่งจ๋าเลยนะครับ ไม่ได้นิ่งจ๋า มีร่วงมีสะดุดบ้างนะครับ ได้ไหมล่ะเนี่ยผมเนี่ย เอาโมเตโมถอยก่อนแล้วกันแหม ก็มี หกสิบ ห้าสิบเก้า ให้เห็นบ้างนะครับ
Rally to me.
แต่ก็ผมว่าก็เพียงพอนะครับ เพียงพอต่อการเล่นไม่ได้ทำให้รู้สึกว่า เอ้ยมันหน่วงมันกระตุกนะอย่างเงี้ย นี่ได้ครับผมได้ เราต้องอาศัยอยู่ในป้อมเมาเรา แต่ผมชอบเสียงลำโพงมากครับ เสียงดังฟังชัดมาก เสียงดูมิติ มีมิติมากครับ ค่อนข้างที่จะชอบมาก ตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะอุ่นๆนิดนึงนะครับ เล่นมาได้ ผมเล่นก่อนหน้านี้เกมหนึ่งแล้วก็มาเล่นต่อเนื่องก็ค่อนข้างที่จะอุ่นครับ อุ่น แต่ไม่ได้แบบร้อนจีจนถือไม่ได้นะครับ แค่อุ่น
Taste my spear!
นี่ นี่นี่ เอาไหม เอาไหม เอาเหรอ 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 ดวลกันเหรอ โอ้ยสู้ไม่ได้ ถอยดีกว่า มา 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 เข้ามาในป้อม เข้ามาในป้อม มา
Crumble!
มา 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 เดี๋ยวต้องรีบตีพวกคลิปให้ตายก่อน เดี๋ยวเขามาตลบเรานี่ไม่ไหวนะเนี่ย
Let's fight for a
อืม ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับ โอ้โหพลาดท่าครับผม ก็เล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
To victory.
ผม โอเคครับ ถึงแม้จะ มัวแต่โมโอ้ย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  เล่นลุมนี่หว่า โอเคครับ ถึงแม้ว่ามัน frame rate จะไม่ได้นิ่งมาก แต่ก็ ไม่ได้ทำให้การเล่นมันเสียอรรถรสนะครับ ก็คือทำออกมาได้ดีครับ ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย กลับมาลุยต่อครับผม ผมจะไปออหนักๆให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ผมจะตามพี่ ได้ไหมได้ครับผม เรามาเปลี่ยนเป้า ฝั่งนี้บ้าง โอ้โห ไม่ทันครับ มา ไปตามพี่เขาเรา
Let's fight for a better future.
นี่นี่นี่เขาจะพาไปอัดตัวนี้แน่นอนเลย
Crumble!
ทันไหมทันไหมทันไหม ผมตามไม่ทัน โอ้โห ไม่ได้โชว์ฝีมือเลย ตีคลิปแล้วกัน
Victory is for the bold.
อ่า ดักคลิปไว้แล้วกัน
Rally to me.
เขาจะพาผมล้างเลนแน่นอน ได้ครับ ได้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  ไอตัวนี้เก่งมาก ไอตัวนี้ โอ้โห พี่แวนเก่งมากครับ
An ally has been defeated.
ช่วงออก็ บางทีก็นิ่งนะครับ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหได้ครับ ถอยก่อนแล้วกันนี่ ได้ครับได้ได้ได้ ไปหาพี่แวนดีกว่า พี่แวนค่อนข้างเก่งเลยครับ เราก็ต้องอาศัยเขาแล้วกัน นี่ต้องลุมครับต้องลุม อย่าเพิ่งเข้าไปนะพี่แวนนะ
Your team has destroyed a tower.
มาเรามาตีคลิปให้แล้วกัน
An enemy has been defeated.
อุ้ยอย่ามาลุมสิ <laughs> อย่ามาลุมอย่ามาลุมอย่ามาลุม ใครก็ได้ช่วยด้วย มาดิมาดิมา มาดิ โอ้ยผมโอ้ยมัวแต่ตามล่าเขา ไม่ดูเลือดตัวเองเลย โอเคครับผมกลับมาลุยอีกครั้งเรา อ่ะมาตี
Rally to me.
โอ้โห
Let's fight for a better future.
ปล่อยให้พี่ๆเขาลุยไปเรา
An ally has been defeated.
เราไม่เจ๋งพออ่ะเราก็ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดดูทรงแล้วชัยชนะน่าจะเป็นของเรา
Only the righteous will prevail.
An ally has been defeated. Enemy ultimate!
ก็มีหกสิบ ห้าสิบเก้านะครับ ช่วงออหนักๆบางทีก็ไม่ได้ร่วงเลยอยู่ที่หกสิบเลยครับ
To victory.
โอเคแหละอาจจะไม่ได้พุ่งไปหกหนึ่ง หกสองเนาะ ก็ไม่ได้รู้สึกหน่วงไม่ได้รู้สึกกระตุกเลยครับ สบายสบายชิวๆเลย
An enemy has been defeated. An ally has
อ่า ตีป้อมเราได้ไหมได้ไหมได้ไหมอย่าเพิ่งมานะ ล้างเลนเย่
destroyed a tower.
ถอยครับนี่ สู้ต่อไปยอนบอกโอ้โห ถอยแล้วกันถอยแล้วกันช่วยผมด้วย
Let's fight for a better future.
ไปหาเพื่อนก่อนแล้วกัน อ่า คลิปตัวใหญ่มาแล้ว มาทางนี้หน่อยมาทางนี้หน่อย
To victory.
ไปหาเพื่อนก่อนแล้วกันเราโอ้โห โดนน็อกเดียว ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเล่นเกม ROV บน Samsung Galaxy Note เก้า เจ้า Note เก้า ช่วงโหลดตอนจบเกมก็เร็วครับ ก็โอเคครับผมขออนุญาตสรุปแล้วกันเนาะ Samsung Galaxy Note เก้า เล่น ROV เป็นไงบ้าง โอเคแหละครับสำหรับเจ้า Note เก้า ไม่ได้วางตัวมาไว้ว่า เอาไว้สำหรับเล่นเกมเนาะแต่เอาไว้เน้นใช้งาน ในเรื่องของพวกออฟฟิศพวกอะไรต่างๆ ขีดเขียนถ่ายลงถ่ายรูปอย่างเงี้ย แต่ว่าการเล่นเกมก็ยังถือว่าผมว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเคอาจจะไม่ได้สุดมาก frame rate อาจจะไม่ได้ นิ่งอยู่ที่ หกสิบ แล้ววิ่งไป หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม แต่ว่าก็จะวิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ ครับผม ก็โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกัน ถ้าหากข้อมูลเนื้อหาผิดพลาดตกหล่นอะไรผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ